อันเนี้ย ไม่ต้องตกใจอย่างขอบข่าวผมยิ่งไม่ต้องตกใจใหญ่เลยจระเข้หลุด10ตัว
ทำไม ค่ะ เฮ้ยพี่
ตัวเดียวก็ตกใจจะแย่แล้ว
ตัวเดียวก็แย่แล้ว
จะตกใจทำไมที่หลุด10ตัวจับได้แล้วตั้ง6
และอีก4อ่ะ
ยังจับไม่ได้อ่ะโ
โอ้ย
โอ้แต่จับได้ตั้ง6โอ้โล่งใจ
อ้ย นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ชุดไก่ทองตั้งชื่ออื่นได้ไหมหรือว่าถ้าจะจับจระเข้มันต้องชื่อชุดนี้
เออ เออ
เจ้าหน้าที่ชุดไก่ทองกรมประมงครับใช้อุปกรณ์จับสัตว์น้ำเอาแหมาอวนมาไปดักจระเข้ในคลองนะครับคือจระเข้หลุด10ตัวเองคุณผู้ชมหลุดจากบ่อเลี้ยงที่บ้านเสม็ดจวนใต้อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับ25 กรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เอาจระเข้ที่จับได้ใส่รถกระบะไปก็โอ้โหแล้วจับได้นะ เอาไปส่งเจ้าของก็ถึงบ่อเลี้ยงเลยไปถึงบ่อเจ้าของนี่เอาจระเข้ที่จับได้มานะครับมาส่งให้แล้วและในบ่อมีอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมในบ่อก็ไอมีตัวที่จับได้ก่อนหน้านี้
อ่า
ให้ดูด้วยนี่เนี่ยไอตัวที่จับได้ก่อนหน้านี้อยู่ในบ่อโอ้ยเขาลงงี้เลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เขามัดปากไว้แล้วอ่ะพี่เบิร์ต้
โอ สอบถามนายณัฐจักรจันศรีนาคเจ้าของจระเข้ครับพี่เขาเล่าบอกว่าจระเข้ที่หลุดออกมาเนี่ยโหคุณดอม
ทำไมอ่ะ
ขวบเดียวเองกลัวอะไร
โอ้ยไปกลัวอะไร
นี่พี่เจ้าของบ่อ
เอามาลองงับคอเล่นดีกว่า
นี่แหละเขาบอกจะเอาไปแหมผมจะเพาะพันธุ์ขายแต่ละตัวเนี่ยโอ้คุณดอมอุ้มมาเนี่ยนะครับ40โล50โลคุณดอมยังอุ้มเลยนี่ตัว5โลเอง
อุ้มอะไร 40 50โล
เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้
อุ้มอะไร40 50
ไม่พี่ก็พูดไป
จระเข้ตัวใหญ่เหรอ
มีความยาวตั้งแต่50เซนติเมตรบางตัวก็ใหญ่หน่อยคุณดอมเมตรกว่า
อ๋อ
เมตรกว่าจระเข้มันหลุดไปได้ไงพี่คือหลุดไป10ตัวเองคืออย่างนี้คืน23กรกฎาคมเนี่ยนะครับก็ทยอยจับมาได้ทั้งหมด6ตัวแล้วเหลืออีก4ตัวเองเห็นไหมถ้ามองโลกในแง่ดี
อืม
เจ้าของจระเข้เล่าอีกว่าสาเหตุที่มันหลุดออกไปเนี่ยคือเอาตะแกรงเอาอิฐบล็อกอะไปอุดรูไว้ปรากฏว่า มันไม่พอดี
ครับ
มันเหลือพอดีรูเนี่ยก็คือพอดีตัวจระเข้มันตึ๊ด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 ออกไปได้
อ่า
เออ
นี่แหละครับจากนั้นก็แจ้งนะครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยจับเพราะชาวบ้านเขาบอกโอ้ไปเจอตรงนั้นตรงนี้บ้างก็เจ้าหน้าที่กรมประมงก็เอาเตรียมจะเอาเรือท้องแบนออกหาจระเข้เหลือ4ตัวเอง
อืม
ก็ถือว่าจับได้เกินกึ่งหนึ่ง ของจำนวนจระเข้ทั้งหมด
นะครับ เฮ้ย
เออ
โอ้ย กึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ครับก็ 6 จาก
เออ
10ไง
เออ เออ